ต้องบอกวันนี้ว่า ไม่เคยสัมภาษณ์รายการไหนเลยวันนี้ ต้องบอกว่า เป็นรายการแรกเลยนะครับเป็นคลิปแรกที่จะออกมานะครับว่า ความสำเร็จ ของบริษัทท๊อปรถสวย มีจุดกำเนิดมันอย่างไรนะครับ ต้องขอเล่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นเด็กที่มีความฝันคนหนึ่งอยาก เป็นนักธุรกิจ อยาก ทำงานสบาย อยากมีรายได้เยอะๆ เพราะว่าต้นแบบของผมก็คือคุณพ่อซึ่งคุณพ่อเนี่ย เป็นเซลล์ขายรถ ในสมัยเมื่อตอนผมยังเด็กๆอยู่นะครับประมาณสักอายุ5ขวบเห็นคุณพ่อใส่ เสื้อเชิ้ตแบบนี้นะครับแล้วก็ผูกไท ผมก็เข้าใจว่าเขาคือนักธุรกิจแล้วก็มีกระเป๋าเจมส์บอนด์นะในความรู้สึกผม ผมมองว่ามันเท่มากในใจผมในวันนั้นแล้วผมก็มีความคิดเสมอเลยว่าเฮ้ยมันน่าจะได้เงินเยอะแล้วมันทำงานสบายซึ่งมันจะต่างจาก สิ่งที่ผมเห็นรอบตัวนะครับกับคนที่เป็น ทำงานเป็น คนก่อสร้างหรือว่าทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้าเงี้ย เราก็เห็นถึงความรู้สึกว่ามันต้องใช้ หยาดเหงื่อนะครับต้องใช้ การทำงานที่มีความรู้สึกว่ามันไม่สบาย มันก็เป็นจุดกำเนิดที่มีความรู้สึกว่าเราอยากทำงานสบายตั้งแต่เด็ก ก็อาจจะประจวบเหมาะกับ ปู่กับย่าสอนให้ผมต้องเรียนหนังสือนะครับให้มันเก่งๆเราก็เข้าใจแบบนั้นนะครับ มันก็เลยมีที่มาที่ไป ก็เลยตั้งใจครับตั้งใจเรียนหนังสือ <laughs> ก็จบป.6 ม.6 มาเรียนปริญญาตรีนะครับ แล้วงานแรกที่ได้ทำเลยนะครับก่อนมาก่อตั้งท๊อปรถสวยเนี่ยผมไป ทำงานธนาคารหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตั้งคำถามว่า ทำไมต้องไปทำงานธนาคารเฮ้ยทุกคนก็โจทย์บางคนสมัยนั้นกับ มันเหมือนว่าธนาคารในความรู้สึกผมมองว่ามันต้องผูกไทอ่ะผมมีความรู้สึกทำยังไงก็ได้ให้เราได้ผูกไทเราในความรู้สึกว่าทำงานในห้องแอร์เป็นโจทย์แรกเลย ผมไป ทำงานธนาคาร ซึ่ง ความคิดของผมนะผมอยากรู้ว่า คนรวยอ่ะที่ มีเงินอ่ะมันทำอาชีพอะไรบ้างแล้วมันถึงเอาเงินมาฝากธนาคารนั่นคือโจทย์ของผมเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบผมมีความคิดของผมในวัยตั้งแต่เด็กจนโตในฝังอยู่ในหัวผมคิดแบบนั้นนะครับ แต่ถามว่ารถยนต์น่ะส่วนตัวผมว่าในความรู้สึกความเป็นลูกผู้ชายอ่ะมันชอบอยู่แล้วนะครับมันชอบอยู่แล้วแต่มันเผอิญพอเรามองเห็นว่าเฮ้ยธนาคารเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย ธุรกิจอะไรวะที่ผมเห็นมันช่วงนั้นเลยนะผมเห็นธุรกิจก่อสร้าง คือขายวัสดุก่อสร้างครับโหมันฝากเงินที10 กว่าล้าน แล้วก็เป็นธุรกิจพวก ผลิตโรงงานไฟฟ้าขายไฟฟ้ากับรัฐบาลอะไรเงี้ยแต่เราก็มีความรู้สึกว่าโหโจทย์ของเรามันต้องเป็นนักธุรกิจอะเราคิดแบบนี้นะครับเราก็เลยมองว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้เราทำอะไรดี ประจวบเหมาะกับ เราเห็นคุณพ่อขายรถมาตั้งแต่เด็กขายรถเป็นเซลล์บ้างนะครับเป็นไปทำงานบริษัทนู้นบริษัทนี้บ้างนะครับเราก็เลยตั้งใจว่าวันหนึ่งเราต้อง ขายของ ขายอะไรสักชิ้นหนึ่งที่ในห้องแอร์ที่เราอยู่ได้แล้วก็ไม่เน่าไม่เสียอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยรถยนต์นี่แหละ เราต้องลองดูซึ่งผมก็ก่อนที่ยังทำงานธนาคารอยู่ก็ไปรับจ็อบขายรถกับพ่อนะครับไปขายรถกับพ่อซึ่งก็เดือนแรกเลยผมขายได้ไปประมาณสัก จองรถไปยังต่ำน่าจะมี30คันเฮ้ยผมเล็งเห็นถึงความสามารถผมแล้วว่าเฮ้ยผมแม่งมีพรสวรรค์แน่นอนเลย สิ่งแรกที่ผมต้องมีคือพรสวรรค์นะครับเสร็จต่อไปก็อาจจะเป็นพรแสวงผมก็ทำงานยังไม่ถึง6เดือนครับผมได้เลื่อนเป็นผู้จัดการเลย นะครับพอเป็นผู้จัดการเสร็จปุ๊บตอนนั้นยังทำงานอยู่กับพ่อก็ยังไม่ได้ก่อตั้งบริษัทนะครับแต่ว่าความคิดของเรามองว่า พอทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยท๊อปรถสวยมันเป็นโจทย์หนึ่งที่ผมคิดว่า เฮ้ยเรายังมีความรู้สึกว่ารถยนต์มันไปได้ไกลกว่านี้มันกว้างกว่านี้ก่อนจะถึงเมื่อประมาณสัก7ปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่ารถยนต์มันไปได้ไกลกว่านี้มันมีช่องทางการขายมากมายมันมีone stop service มันสามารถขายอะไรได้เยอะแยะมากมายสำหรับรถยนต์ผมคิดแบบนี้ผมก็เลยขอตัวเองอ่ะดีดออกมา จากการเป็นผู้จัดการนะครับดีดออกมาทำเต็นท์รถยนต์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะคิดใช้ชื่ออะไรก็มองชื่อตัวเองอ่ะเรามองว่าตัวเองมีพรสวรรค์ก็อาจจะแบบชมตัวเองนิดนึงครับแล้วก็โจทย์แรกเลยนะครับใช้ชื่อท็อปนี่แหละ แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งติดปากคำว่ารถสวยรถสวยเราก็ใส่เข้าไปคำว่ารถสวยเลยคือมันเป็นท๊อปรถสวยที่เกิดขึ้นมา คราวนี้แล้วทำไมถึงอยากมาเปิดเต็นท์เองนะครับแล้วทำไมถึงมาเป็นท๊อปรถสวยแล้วทำไมถึงแล้วผมขายรถยังไงผมจะเล่าให้ฟัง ขายตั้งแต่กี่คัน โจทย์แรกอะผมเปิดเต็นท์รถยนต์เจ้าแรกเนี่ยคือต้องบอกว่าผมไม่มีตังค์นะผมเป็นวิธีการก็เหมือนหาเช้ากินค่ำเดือนชนเดือนนะครับอะไรอย่างเงี้ยค่าเช่าบ้านค่าอะไรด้วยความที่เราแบบเป็นวัยรุ่นนะเราก็ไม่ได้เก็บเงินไม่อะไรโจทย์แรกก็มีตังค์อยู่ คุณย่ามีย่ามีอาครับมีพ่อมีให้เงินมานะครับผสมผสานกันไปเอาบ้านไปเข้าอะไรเงี้ยได้เงินมาอยู่ก้อนหนึ่งประมาณสักล้านหนึ่งนะผมจำไม่ผิดนะล้านเดียว ผมก็ซื้อรถได้ประมาณ3คัน พอซื้อรถได้3คันเสร็จโจทย์แรกเลยผมก็เช่าซื้อเต็นท์อยู่เต็นท์หนึ่งผมเลือกเต็นท์นั้นไว้ผ้าใบเป็นสีชมพูผมจำได้เลย ขอไปเช่าหน้าบ้านหลังหนึ่งไปเช่าบ้านหลังหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไปเช่าไปเช่าพื้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ผมก็เพิ่งมารู้ว่าทุกวันนี้แกเป็นสสไปแล้วนะครับ <laughs> ความโชคดีเหมือนอาจจะไม่ได้ใน area ที่เขาเรียกทำเลดีๆหรือว่าฮวงจุ้ยดีๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็ขอเช่าแกนะครับเดือนละ 4-5 พันนะผมจำไม่ผิดผมก็มีรถอยู่3คัน วันแรกเลยฮะจองเลย ขายได้เลย ขายได้เลย ขายรถจองขายได้เลยจองได้3คันเลย ผมบอกเลยมันเป็นพรสวรรค์จริงผมก็ไม่รู้หรอกคืออะไรแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมสามารถอ่านใจคนออกว่าคุณเข้ามาเนี่ยคุณต้องการอะไรแล้วคุณอยากได้อะไรผมให้คุณได้แน่นอน เล่าให้ฟังเลยครับผมอ่านใจลูกค้าทุกคนออกแค่คุยกับผมแป๊บเดียวผมรู้แล้วคุณอยากได้อะไรคือนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงขายรถไม่ใช่บอกเฮ้ยผมแม่งเป็นคนนักพูดที่เก่งนะแต่ผมเรียกบอกว่าสิ่งที่ผมรู้คือผมอ่านใจว่า ถ้าคุณเอ่ยปากมาว่าคุยกับผมไปทางไหนแล้วผมจะให้อะไรกับคุณแต่คุณรู้ไหมว่าเวลาผมให้อะไรกับคุณเนี่ยหมายความว่าผมกล้าที่จะลดราคากล้าที่จะเอาผลกำไรออกมาคืนให้กับคุณเพราะผมมีความมั่นใจว่าหนึ่งเลยผมต้องการแค่ขายแต่กำไรจะได้มากหรือได้น้อยผมไม่รู้ แต่ผมต้องการมีความรู้สึกสมมุติผมได้กำไรอยู่ 50,000 แต่ผมกล้าคืนลูกค้า 10,000 อะ เพื่อที่ไปทดแทนสิ่งที่ผมให้ได้มากกว่าที่อื่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมเลยทำให้ความรู้สึกผมสามารถขายรถได้เลยในวันแรก3คันจองเสร็จก็ต้องทำสัญญาก็ต้องปล่อยรถผมก็ทำเองหมดเลยนะวันนั้นก็นึกถึงความลำบากเช้ามาแม่งก็แบบยามก็ไม่มีผมก็เฝ้าเต็นท์นอนที่เต็นท์เลยนะลูกเมียไปนอนที่นู่นกันเลย ก็ถึงวันนั้นก็ย้อนกลับไปก็มีความสุขนะแต่แม่งก็มีความสุขกับรถเต็นท์แม่งเปิดใกล้ถนนน่ะคือ10 ล้อจะเอาผมไปแดกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ผมพูดทีเลยนะไอ้ก็หาตัวเองเหมือนกันนอนเช้ามาก็ล้างรถเองเมียก็ไปส่งลูกที่โรงเรียน ส่งลูกที่โรงเรียน ผมจะเล่าความลำบากก่อนที่จะส่งลูกเรียนเนี่ยลูกผมเนี่ยไม่ได้เรียนมาเป็นเทอม เพื่อที่จะเอาเงินมาเปิดเต็นท์ครับ มันเป็นแรงผลักดันผมอย่างสุดซึ้งมันเป็นแรงสิ่งที่ผมมองว่าผมต้องทุ่มเทกับธุรกิจนี้ ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ผมให้ลูกของผมกลับไปเรียนหนังสือ ผมมองแบบนี้ลูกคนแรกของผมเลย โจทย์ต่อมาณวันนั้น มันเป็นน้ำตาที่มันอยู่ในใจครับโจทย์วันนั้นเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะเพราะเรายังไม่มีตังค์จ้างใคร ก็ขายรถมีรถอยู่3คันขาย3คัน พอขายไป3คันผ่านไป 2-3 เดือนมีรถ4คันขาย4คันมีรถ5คันขาย5คัน ขายมันเป็นวนอย่างนี้ เปิดเต็นท์เองนะครับเฝ้าเต็นท์เองเปิดเต็นท์เองล้างรถเองจัดไฟแนนซ์เองบำรุง maintenance เองไปโอนขนส่งเองไปซื้อเองขายเองทุกอย่างผมทำเองหมดเลยทำทุกอย่าง ทุกขั้นตอน ผมล้างรถนี่ผมบอกเลยนะฮะยุคไหนล้างรถสู้ผมไม่ได้ผมล้างทุกซอกนะครับ ล้างยันเงาอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมผมจะบอกให้ฟังแบบนี้มันต้องแย้งคำว่ารถสวยก่อน ต้องพูดคำนี้คือคำว่าล้างยันเงาหมายความว่าให้มันล้างแล้วรถมันต้องสวยสวยทุกมิติ ที่มันเกิดขึ้นมา โจทย์ของผมมันเป็นแบบนี้มันเลยมีคำว่าท็อปคือชื่อผมรถสวยคือไม่ต้องสวยจริงๆสวยเพราะว่ามันเป็นการเริ่มก่อตั้งบริษัท ตอนแรกเราก็ขายรถ ขายจาก3จาก5 5คันเป็น10คันเป็น10คันเป็น15ผมเคยไปขอรถพี่ๆในวงการมาขายนะผมไปขอหลายๆอย่างครับผมก่อนจะแบบคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงก่อตั้งที่ลำบากมากนะครับเป็นลำบากมาก ผมอยู่ในหลายๆยุคหลายๆยุคแต่มันมีโจทย์หนึ่งเวลาทำงานในวงการรถยนต์อ่ะถ้าในวงการรถยนต์จริงๆจะรู้ว่าถ้าทำงานได้เป้าอ่ะครับมันจะได้ไปเที่ยวนั่นคือความฝันของผมเลยว่าผมต้องได้ไปเที่ยว โดยโจทย์ของคำว่าไปโดยนำคำว่าบริษัทท๊อปรถสวย ที่หนึ่งอ่ะพี่ต้องเก็บเงินได้ทั้งปีคือสะสมยอดให้ได้45ล้านนะครับจะได้ไปตั๋วใบหนึ่งตั๋วใบเล็กนะถ้าตั๋วใบใหญ่นี่ประมาณ85ล้าน ตั๋วใบเล็กของผมผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นโจทย์เดียวที่แบบมันต้องแบบเราต้องได้ไปอ่ะเราต้องได้ไป ผมเคยได้ไปปีแรกเลยนะฮะได้ไป ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า จะได้ไป บาหลีถ้าผมจำไม่ผิดนะได้ไปบาหลีหรือไงเนี่ยทริปเมื่อย้อนไปหลังๆบาหลีหรือญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ทริปแรกๆเมื่อย้อนไป 7-8 ปีที่แล้วนะ ซึ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่าคำว่าผมมองว่ามันเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ย มันมีอะไรได้มากกว่านี้สำหรับบริษัทท๊อปรถสวยผมก็อยากจะบอกว่าณวันนี้ที่มีผมเมื่อผมย้อนไป 7-8 ปีกับวันนี้หนึ่งเลยคำว่ามากกว่านี้สำหรับผมคือหนึ่งเลย ผมอยากให้รถคันหนึ่งเวลาซื้อรถมาหนึ่งคันผมจะใส่ชุดแต่ง แถวบ้านเขาเรียกชุดสเกิร์ตอะครับเนี่ยผมมองว่า คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าหรือเปล่าแต่โจทย์แรกผมอยากให้มันมองโจทย์นี้ว่าผมพยายามแต่งรถก่อนผมมองว่ารถยิ่งสวยเวลาขายไปผมภูมิใจทุกครั้งที่เกิดเห็นมิติของรถ ล้ออาจจะเป็นผมอาจจะเป็นวัยรุ่นผมชอบล้อแฟชั่นพวก RETECE เวลหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมจะใส่ล้อเข้าไปกระบะก็จะใส่ล้อ18ยางแล้วแต่ลูกค้าอยากไซส์หนาไซส์เตี้ยนะครับแล้วก็โหลดไปอะไรเงี้ยเราก็เป็นโจทย์หนึ่งที่อยากให้มันออกมาดูดีนะครับนี่คือผมมองว่ามันต้องสุดอะไปให้ได้นะครับสองผมก็เคยแต่งรถใส่ฝาคาร์บอนใส่เบาะนะครับใส่ค้ำป้ายใส่แก๊ปใส่ดิฟฟี่ อะไรก็แล้วแต่ใส่ทั้งหมดให้กับ ลูกค้าไป มันเป็นมิติที่ผมมองว่าโจทย์เนี้ยสำคนอยากได้รถแบบนี้ผมใส่ให้เลยเพราะผมมองว่าคนที่คุยรถบางคนอยากได้รถที่พร้อมๆแนวซิ่งเลยผมมองโจทย์นี้บางคนก็อยากได้รถฟรีดาว คือไม่ต้องใช้เงินเลย ผมก็เลยมองว่า บริษัทเราพยายามหาช่องทางหรือประสบการณ์ที่ผมเก็บมาในการอ่านใจคนเนี่ย มาดำเนินธุรกิจทุกวันนี้ท๊อปรถสวย มีทั้งหมด3สาขา มีรถมากกว่าประมาณ100ตอนนี้น่าจะประมาณ120ถึง150คันนะครับตอนนี้เรามีรถ3สาขาเกือบ100กว่าคัน นะครับมียอดขายเดือนหนึ่ง150คันจนถึงปัจจุบันนี้ ผมต้องบอกว่า ผมขอใช้คำว่าผมเข้าใจและอ่านใจแล้วใส่ใจแล้วกันวันนี้ ถ้านับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมมองว่าตัวเลขในการขายรถของผมนะครับ ผมมองว่ามันขายรถมาเยอะมาก เยอะจนมีความรู้สึกผมว่ามันเป็นหลายๆพันคันนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตั้งแต่เด็กสัมผัสมาเนี่ยที่ผมจำความได้คือพ่อก็ขายรถมาตั้งแต่เด็กผมสัมผัสกับเรื่องรถมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเคยเห็นพ่อเนี่ยคุยโทรศัพท์ในรถเนี่ยคุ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 ยจนผมรู้ว่าลูกค้ามันต้องการอะไร ผมรู้ว่าปลายทางที่ฟังเนี่ยเขาต้องการอะไร ถ้าเราให้โจทย์นั้นได้ผมว่าจบผมรับทุกเงื่อนไขนะวันนี้บริษัทท๊อปรถสวยจะขายรถอยู่ 2-3 คันทุกวันนี้ขาย150 คันโจทย์ของนั้นคือคุณอยากได้อะไรผมจัดให้ ผมรู้แค่นี้ นะครับ อยากจะบอกต่อไปว่า ธุรกิจของรถยนต์เป็นธุรกิจที่ผมมีความรู้สึกว่าบริษัทพยายามคืนกำไรให้กับสังคมนะผมพยายามล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนกรกฎานะครับทุกๆปีเนี่ยผมจะไปมอบทุนการศึกษา นะครับไปมอบอุปกรณ์กีฬาไปพัฒนาโรงเรียนนะครับกับโครงการต้นกล้าแผ่นดินผมได้ใบประกาศนียบัตรมาเยอะแยะมากมายผมอยู่ในสมาคมรถยนต์มือสองผมได้โล่เกียรติคุณนะครับในทุกๆปีผมอยู่ในชมรมมินบุรีนะครับผมร่วมทำ CSR กับแบงค์ ที่เป็นชั้นนำธนาคารกรุงศรีออโต้ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ CMB ผมร่วมทำธุรกิจกรรมกับธุรกรรมเพื่อให้เข้าใจนะครับว่า นโยบายของคู่ค้ากันธนาคารกับเราเรากับลูกค้าจะ มีเขาเรียกว่ามีจุดตรงกลางนะครับมีการ challenge กันขายรถมีการรับประกันหลังการขายซื้อ บริการหลังการขายของสมาร์ทชัวร์ มีอะไรหลายอย่างที่ตอบแทน ลูกค้ารถ เสียมีประกันภัยดูแลเครื่องยนต์2ปีแบงค์ให้ไปดูแล 70,000 กิโล ตอบโจทย์ได้ตอบโจทย์ได้ ลูกค้าทำงานไม่มีสลิปเงินเดือนทำงาน ขายของเก่านะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้า อยากออกรถฟรีดาวน์กับเราผมทำจบให้ ผมบอกแบบนี้เลยนะครับธุรกิจส่วนตัว พนักงานโรงงานข้าราชการอยากได้ดอกเบี้ยต่ำผมซับดอกเบี้ย 1.99 ได้ คุณอยากได้อะไรกันผมอ่านใจคุณออกนะ คือคนนี้ถ้าได้ฟังผมแล้วผมบอกเลยว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์เดียวที่ผมกำลังจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมแม่ง ถ้าในบริษัทของผมเขาเรียกว่าอาหารเช้าคือสิ่งที่ต้องตอบแทนแล้วก็ใส่ใจและให้ใจนะครับให้กับลูกค้าเนี่ยคือผมยอมรับเลย ผมมองโจทย์แบบนี้ทำไมคุณคิดว่าเฮ้ย ผมพูดจริงหรือเปล่าผมมีความรู้สึกผมเคยทำงานธนาคารผมเคยไปขายของตลาดนัดผมเป็นพ่อค้าย่าพ่อแม่ผมเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาตลอดผมเข้าใจว่าเงินหรือผลกำไร มากน้อยเท่าไหร่ถ้ามันเรียกว่ากำไรผมจะเอาหมด แค่นั้นเองผมเลยกล้าที่จะคืนกำไรผมกล้าที่จะให้คุณถ้าผมไม่ขาดทุนผมให้คุณแน่นอนนะครับ วันนี้ที่ผมพูดประวัติมาทั้งหมดอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าวันนี้ท๊อปรถสวยนะครับเราก้าวมาสู่ การจัดตั้งบริษัทนะครับเราซื้อรถ ขายให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็น PPV นะครับเป็นSUV นะครับเป็น รถที่ ตั้งแต่พุ่งตรงกับรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ เรามีหมดให้กับลูกค้าวันนี้มีสต็อกให้เลือกมากกว่าเกือบ150คันนะครับ วันนี้ที่พูดมาทั้งหมดต้องบอกตรงว่า เป็นโจทย์เดียวที่ผมอยากให้ลูกค้านะครับทุกๆช่องทางออฟไลน์ออนไลน์นะครับ Walk in มาหน้าร้านที่ปราจีนบุรีนิคม304หรือจะคุยทางเพจเรามีเพจทั้งหมดในบริษัท3สาขาเกือบ20เพจนะครับพิมพ์คำว่าท๊อปรถสวยนะครับแค่นั้นเองทักได้เลยผมมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับโดยตรงเลยนะครับอยากให้กับลูกค้าผ่านทุกช่องทางได้เลยคุณอยากได้อะไร คุณโทรมาหาผมนะครับคุณทักมานะครับวันนี้ รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เล่าประวัติของท๊อปรถสวยโดยคร่าวๆโดยสังเขปออกมาแต่วันนี้ผมมั่นใจที่สุดว่า ถ้าคุณอยากได้อะไร ผมจะให้คุณขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ